กองกำลังผาเมืองโดยกองร้อยทหารม้าที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่สาย เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรแม่สาย ผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบบ้านเกาะทราย ร่วมกันตรวจยึดรถจักรยานยนต์จำนวน 10 คัน ในบ้านหลังหนึ่งริมแม่น้ำสาย หลังสืบทราบว่าจะมีการลักลอบนำรถจักรยานยนต์จากฝั่งไทย ข้ามแม่น้ำสายไปยังฝั่งเมียนมา บริเวณบ้านเกาะทรายหมู่ที่ 7 ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จึงได้วางกำลังเฝ้าติดตาม จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ค่ะ พบผู้ต้องสงสัยกำลังขนย้ายรถจักรยานยนต์จำนวนดังกล่าว จึงได้แสดงตนเข้าตรวจค้นและจับกุม แต่ผู้ต้องหานะคะได้อาศัยความมืดหลบหนีไปได้ค่ะ
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ทหารได้วางกำลังควบคุมบริเวณที่เกิดเหตุเอาไว้ ต่อมาค่ะนายวรายุทธค่อมบุญนายอำเภอแม่สาย ได้เข้าร่วมตรวจสอบรถจักรยานยนต์จำนวน 10 คัน อยู่ในสภาพเตรียมพร้อมที่จะลักลอบนำข้ามไปยังฝั่งเมียนมา โดยใช้สลิงโหนรถข้ามแม่น้ำสาย จึงได้ตรวจยึดรถจักรยานยนต์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องค่ะนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สาย เพื่อดำเนินคดีในข้อหาพยายามลักลอบนำรถจักรยานยนต์ออกนอกราชอาณาจักร โดยมิได้ผ่านพิธีการทางศุลกากรโดยถูกต้อง เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีอากร ข้อห้าม ข้อจำกัด และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องตามพรบศุลกากร พุทธศักราช 2550 ค่ะ